สำหรับวันนี้นะคะขออัปเดตงานก่อนที่จะจบงานค่ะ ในจุดตรงนี้หงจะนำเรียนกัลยาณมิตรนี้นะคะยังไม่ได้เกตค่ะ เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็น้ำมันขังแบบนี้นะ ถ้าเราเกตไปเนี่ยมันจะเปลืองหินเรานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้หงก็เลย เว้นไว้ก่อนสำหรับรถเกตค่ะ ส่วน ด้านหน้าศาลานี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็ จะมีรถ หินเข้ามาอีก2ลำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะช่วยกันเอารถซาเล้งหรือว่า ใส่กระสอบมา ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่หงจะมาเก็บงานค่ะ ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่จะมาเก็บงาน พรุ่งนี้ในส่วนตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นจุดที่ภิกขุไปบิณฑบาตมา ก็จะเดินมาเส้นนี้นะคะ ก็จะมาล้างเท้าในจุดนี้ พรุ่งนี้ก็จะเอาหินให้คนเนี่ยแหละขนเข้ามาใส่ แล้ว ใกล้ๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ทางเดินของภิกขุอะค่ะ ที่จะเดินเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเอาหินใส่เทไปด้วยอะค่ะ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บงานใหม่ วันนี้จะ6 โมงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่พัฒนาเข้ามาแล้วนะคะ ตรงหน้ากุฏิของพันเตอะค่ะ แล้วก็มากุฏิด้านในนะคะ ก็จะมีหินกองไว้ตรงนี้นิดหน่อยค่ะ นี่ก็หลังที่2กองไว้ส่วนพรุ่งนี้ที่หงจะมาเก็บงานนะคะ ก็จะตรงนี้ค่ะ พอดีรถเกตมันเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใช้คนขนลงมานะคะ อันนี้ก็เทไปบ้างแล้วบางส่วนค่ะ นี่ตรงโรงปานะค่ะทุกคน ตรงหน้ากุฏิหลังนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็รอบๆกุฏิ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็กุฏิด้านในอีกหลังหนึ่ง หญ้ารกแล้ว จะได้เวลาตัดหญ้าแล้วนะคะเนี่ย นี่ทางเดินไปกุฏิ อีกหลังหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ก็ จะเอาหินมาหยอดหยอด นี่ค่ะ นี่ก็ใส่ไปแล้วรอบๆนะคะ อันนี้อีกก็ใส่แล้วนะคะ รอบๆกุฏิค่ะ แต่ก็รู้สึกยังบางอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีหินเข้ามาอีกแล้วค่อยมาเทเพิ่มอีกนิดนึง นี่บันไดทางขึ้นทางลง จุดตรงนี้ก็ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ลดเกรดเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ก็ใส่ทางขึ้นไปอีกค่ะ เนี่ยค่ะพรุ่งนี้ที่จะเอามาอีก2ลำนะคะ จุดตรงนี้ยังเหลืออยู่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตรงหน้าศาลานะคะ อัปเดตค่ะ เดินมานี่ ก็จะเหลืออยู่ตรงนี้อีก2จุดนะคะพรุ่งนี้ก็พอดีว่ารถเกตรถไถเข้าไม่ได้ ก็จะใช้ คนนี้แหละเข้าไปค่ะ ทางเข้าห้องน้ำ